แต่แต้มผมเนี่ยไซส์ประมาณ7 ขีด 8 ขีดผมเนี่ยถึงหมดเลย ตัวนี้ประมาณ6 ขีดถึงครึ่งโลประมาณนี้อันนี้มีหนูทองขาวมาตัวแค่นี้อ่ะนี่ครับผมก็อาวุธวันนี้ฮะก็จะใช้เป็นกับเหล็กชุดโมเตเลสผมเนี่ยเป็นฝาใส่เหยื่ออ่อยผมวันนี้จะเอาเป็นฝาใส่เหยื่ออ่อยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมฮะไหนไหนหนูบอกหนูบอกแหลกๆอุ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเห็นไหมเนี่ยอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเต็มเต็มครับผมสวัสดี FC ช่างสายล่าทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้พามาดักหนูด้วยกันครับผมหมายนี้ฮะ <laughs> นี่เลยโอ้โหน้ำเต็มเลยท่านผู้ชม <laughs> น้ำปล่อยมาเมื่อเช้านี้เดินมาดูก็ยังไม่เยอะตอนนี้เริ่มเยอะแล้วฮะนี่ครับผมเนี่ยดูน้ำไหลครับผมโอ้ถ้าเต็มนาไหมเนาะเมื่อเช้านี้ผมเดินไปดูไว้ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนู่นนะตรงปลายๆนู่นเลยตรงนู้นน่ะหนูผมว่าหนูมันย้ายออกจากคันตรงกลางเนี้ยย้ายไปอยู่นู้นหมดเลยแต่เนี่ยน้ำก็ไหลเข้านาไปเรื่อยนาเข้านาไปเรื่อยตรงกลางเนี่ยหนูขุดรูเต็มแล้วผมแต่ว่ารูน้ำเต็มรูหมดหนูมันจะย้ายไปอยู่อันนู้นนะเดี๋ยวผมจะตามไปดักอันนู้น <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงยังไงก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเช้าแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะนี่ครับผมก็อาวุธวันนี้ฮะก็จะใช้เป็นกับเหล็กชุดโมเตเลสผมเนี่ยเป็นฝาใส่เหยื่ออ่อยผมวันนี้จะเอาเป็นฝาใส่เหยื่ออ่อยเหมือนเดิมนะแล้วก็จะเป็นเหยื่ออ่อยของช่างสายล่าผมเนี่ยนี่เลยตามนี้เลยแล้วก็จะเป็นน้ำหอมของช่างสายล่าครับผมใช้คู่กันนะสองอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวผมขอไปใส่แล้วผมก็ตรงนี้ผมมองดูว่าหมายมันค่อนข้างจะมองแล้วจะต้องย้าย <laughs> ต้องย้ายหลายจุดอยู่นะเพราะว่าน้ำมันท่วมน้ำมันเยอะนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมตอนช่วงเช้านะผมเฮียครับผมก็ต้องสวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามเช้านะ <laughs> เมื่อวานนี้ลงกับเหล็กไว้ได้ที่8หลังเนี่ย <laughs> เอามา9หลังแต่ลงได้8หลังเนี่ยหาที่ลงไม่ได้ฮะที่ลงมันมีน้อยผมน้ำคลองปูเขาปล่อยมาฮะเต็มนาไปหมดเลย <laughs> เลยไม่มีที่ให้ลงเลยลงได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ฮะ8หลังเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่ามันจะมีกันสักกี่แต้มแล้วผม <laughs> ไปดูเลยเลยแล้วเช้าผมตอนนี้ประมาณเกือบ7 โมงอะออกมาช้าสักนิดหนึ่งวันนี้ <laughs> ไปดูด้วยกันดีกว่าไหนเนาะเดี๋ยวนู่นนะด้านหน้านะด้านหน้ามี1หลังแล้วก็ตรงนี้1หลังมีไหมเนาะเดี๋ยวมุมเนี่ยมองเห็นไหมเนาะเห็นกลับไหมตรงนี้เดี๋ยวขากลับค่อยมาดูก็ได้เนาะ <laughs> ไปดูนู่นดีกว่าเดี๋ยวพาดูอะนี่ฮะหลังแรกอยู่เนี่ยตรงโคนต้นไม้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าหนูมันจะย้ายไปย้ายมากันหมดนะลุ้นด้วยกันเลยมีตัวไม่มีตัวนะฮะหลังนี้โอ้ยนี่ไงวัดโถหลังแรกเอาเลยหมดท่วม <laughs> เอ้านี่โอ้โหท่านผู้ชมดูโอ้โหนี่มดดำ <laughs> อ้าวหลังแรกเอาเลยอย่างนี้ไม่ต้องจ่ายแจ๋วอย่างนี้ครับผมนี่ฮะเหยื่อข้าวอ่อยนะครับผมโอ้โห อ้าว แจ๋วเลยอย่างนี้ดูด้วยผมท่านผู้ชม ใหม่เล็กนะผมท่านผู้ชมนี่ เนี่ยตัวเป็นโลเกือบโลไม่โลเกือบโลโอ้โหดูมด กัดขนหลุดหมดเลย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้าแต้มแรกมาแล้วไปก่อนไปก่อนนู่นเดี๋ยวทีนี้เรือนวนไว้นู่น ในนาเนี่ยมีรอยเยอะนะฮะแต่น้ำท่วมหมดไม่รู้ว่าจะมีตัวกันสักเท่าไหร่นะผมเอาไป เนี่ย ผมมุมคันนา อีกหลังหนึ่ง <laughs> หนูน่าจะย้ายไปย้ายมากันเรื่อยๆแล้วมีตัวไม่เอ่ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้เอาไหม หลังนี้ไม่เอาแฮะนี่ครับผมท่านผู้ชม น้ำมันเยอะน้ำขึ้นนามาฮะไม่รู้ว่าน้ำมันท่วมรูมันหรือเปล่านะข้างในนะครับผม เอาโอเคแต่หลังนี้เราผมขอเก็บว่าเดี๋ยวไปดูต่อไล่เรียงเข้าไปเลย <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้ด้วย พาท่านผู้ชมดูด้วยกันนะฮะ ทีนี้ละอยากดู ดักหลังไหนเนาะอันนั้นทางนี้ทางนี้หลังนึงหลังนี้เป็นไงหลังนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมกลับกระเด็นหายอ้าวนี่ กลับกระเด็นหาย หายไปไหนท่านผู้ชม ฮะ ไหนไหนนู่นป่ะนู่นป่ะแหลกๆเฮ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเห็นปะเนี่ย โอ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเต็มเต็มโอ้ยนี่ครับผมโอ้โห นี่ โอ้ยนี่ครับผมโอ้ โอ้ นี่เลยโอ้ยจำนับท่านผู้ชม เต็มเครื่องนี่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  โอ้โห นี่ฮะรู รูอยู่นี่ผมเห็นรูอยู่นี่ผมดักนี่เลยเนี่ยอ้าว ไปสิครับไปสิครับไปต่อ แถวนี้มันผมว่ามันเรียงกันอยู่นะ ผมว่าผมลงไว้ประมาณ3หลังอะ คันนี้มันสูงกว่าเขาอะหนูมันย้ายมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยหลัง นี่อันนี้ดูท่านผู้ชม <laughs> น้ำมันท่วมรูมันเห็นไหมมันเลยย้ายขึ้นบนฮะ หลังนี้ใช่ปะหลังนี้ไหมหลังนี้หลังนี้ เฮ้หลังนี้ไม่เอาท่านผู้ชม หลังนี้ไม่เอาหลังนี้ไม่เอาแสดงว่ารูเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคผมขอเก็บละเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ เก็บหลังนี้เรียบร้อยข้างหน้านี่อีกหลังนึงท่านผู้ชม ข้างไหนเนาะนี่แถวๆนี้แหละ รอยแหลกๆมีรอยไหมท่านผู้ชมดูผมดักนี่กลับกระเด็นอีกแล้วกลับกระเด็นนู่นไงโดน โอ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหม เอ้านี่ครับนี่ฮะเนี่ยรอยอยู่นี่ เอ้า โอ้โหนี่ สวยดิครับเอ้าเรียงเป็นแถวเรียงเป็นแถวเลยท่านผู้ชมฮึบเฮ้ยโอ้โหหมดแดงด้วย เอ้า โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยเนี่ยตัวนี้ประมาณเกือบครึ่งโลนะผมเนี่ยดูผมคือเข้ามายันกลับเข้าลึกเลยครับผมโอ้ เอาสวยสวย เอา ไปเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงทีนี้ คันตรงนี้นี่คันตรงนี้ต่อฝั่งนี้มีสองหลังฮะตรงเนี้ย แหมท่านผู้ชมถ้าลองเขาไม่ปล่อยน้ำเข้านาผมว่าจะสวยกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม รอยหนูค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แต่หาที่ดัก <laughs> อย่างยากแล้วผมมันมีแต่น้ำนะฮะ หนูก็ย้ายหนีมาใหม่ด้วยอ่ะไปดูตรงนี้เลยข้างหน้านะฮะ ผมว่าผมดักไว้แถวนี้แหละ นี่ดูด้วยกันเลย ลุ้นๆด้วยกันเลย มีมาเอาไหม นี่แถวนี้ละมั้ง นี่ นี่ มีเอาไหมท่านผู้ชม ดู เอาไหม เฮ้ย เอาไหมนะ เอานี่ เอานี่ โดนนี่ ลักกลับลั่น อะไร โอ้ย นี่ไง เฮ้ย ท้องขาวเรียบร้อย นี่ไงท่านผู้ชม เอ้า วันนี้มีหนูท้องขาวมาด้วย เอ้า โอ้โห เดี๋ยว ฮึบ นี่ นี่ ลูดอีก โอ้โห น้ำมาใหม่ครับผมท่านผู้ชม นี่ อ๋อ นี่ โอ้โห ท้องขาว เต็มเต็ม โอ้ เหยียบเข้าไปเต็มเต็มครับผมเนี่ยฮะ เอาตรง เดี๋ยวข้างหน้าอีกหลังนึง นู่น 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 ไหน เอาชี้นู่น นู่นน่ะ นู่นน่ะ ตรงนู้นอีกหลังนึง เอาไป ผมขอเกาะหญ้านี่แหละ <laughs> อีกหลังนึง ตรงนี้อีกหลังนึง เดี๋ยวไปตรงจุดแรก เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนี่ ตรงนี้หลังนึง หลังนี้จะเอาไหมท่านผู้ชม มีตัวไหม หลังนี้ หลังนี้ไม่มีตัวครับผม สงสัยน้ำท่วมรู น้ำมาเยอะแล้วผมท่านผู้ชมนะ น้ำมาถึงกอข้าวแล้ว ข้างในนี่ท่วมแน่นอน <laughs> โอเค ผมขอเก็บฮะ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปหนูด้วยกันนะ <laughs> ก็วันนี้ลงแปดหลัง สี่แต้มครับผม โอ้ ถือว่าแจ๋วเลยนะครับผมเนี่ย สี่แต้ม ได้ครึ่งหนึ่งเลยครับผม โอ้ ก็ถือว่านี่ฮะ ใช้ได้เลย ตัวก็สวยๆครับผมเนี่ย นี่ครับผม แหม ดูแต่ละตัว เนี่ย ไซส์ตัวเนี้ยเกือบโลเลยผมเนี่ย ดูแล้วมดดำกัดซะจนไอ้นี่เลย ขนหลุดหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ มดนี่ร้ายผมเนี่ย พวกนี้ตกน้ำเลยไม่โดนกัดนะผมเนี่ย โอ้ ดูเถอะ แต่ละแต้ม แต่ละแต้มผมเนี่ย ไซส์ประมาณ 7 ขีด 8 ขีดผมเนี่ย เนี่ย ถึงหมดเลย ตัวนี้ประมาณ 6 ขีด ถึงครึ่งโลประมาณนี้ อันนี้มีหนูท้องขาวมาตัวแค่นี้ หนูท้องขาวก็เข้านะผม สำหรับเหยื่อก็จะเป็นเหยื่ออ่อยของช่างสายล่าผม สูตรรวมสูตรเหยื่อทุกเหยื่อไว้ในซองเดียวเลยนะฮะ สามารถใช้ได้ทุกพื้นที่เลยนะผม ไม่ว่าแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ลงเป็นนาน้ำแห้งครับผม นาน้ำแห้งเนี่ยจะได้ผลดีที่สุดนะ นามีน้ำก็ใช้ได้ครับผมเนี่ย <laughs> นี่ครับผม ใช้ร่วมกับน้ำหอมช่างสายล่านะ ใช้ร่วมแล้วจะได้ผลดีที่สุดนะผม ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม